น่าจะเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้พอสมควรเลยนะครับสำหรับตัว เจ็ด ที่นั่งแล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์แนว พี พี วี วันนี้ผมก็เอาตัว PajeroSport มาเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะตัวนี้แล้วก็เป็นตัว จี ที ปี สองพันสิบสอง นี่คือโฉม สิบสอง เลยมาเดี๋ยวมาดู detail ใกล้ๆกันนิดนึงนะ detail ผมจะอยากให้เพื่อนๆลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างอย่างเช่นตัวไฟเนี้ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้รุ่นแบบว่าอัปเกรดมานิดนึงนะครับตัว จี ที นะเห็นไหมไฟคือค่อนข้างใสเพราะขัดให้หมดเลยนะมาดูกระจังหน้า นะครับลองดูได้เลยนะครับผมจะแพนใกล้ๆให้ท่านผู้ชมดูเพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะครับรวมถึงตัวนี้ นี่ครับไฟด้านล่างนะครับเห็นไหมอ่าคือทุกอย่างนะครับมันจะลงตัวหมดแล้วนะครับเพราะเรามีการเก็บงานเก็บความสะอาดเก็บความเรื่องของตัวสีอะไรพวกนี้นะครับก็มีขัดมีอะไรพวกนี้ซีลต่างๆเห็นไหมครับ นี่ ไม่เลอะไม่ปลิ้นนะครับอ่ะโดยประมาณเนาะแล้วก็มาดูพวกล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็น Mitsubishi ตรงรุ่นเลยนะครับ เอช ที หนึ่งร้อยนะสเปคยางอยู่ที่ สองหกห้า นะครับทับหกห้า ตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับแล้วก็พวกอะไรต่างๆนะครับจะมีการพ่นกันสนิมหมดเลยนะครับพวกโช้คพวกอะไรนะครับถ้าเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้เลยคือทุกอย่างเนี่ยจะเก็บมาเกือบหมดแล้วนะครับบวกกับการคาสปาครบวงจรนะครับมันจะทำให้รถดูใหม่ขึ้นรถดูแบบดีขึ้นนะครับเพราะว่าการที่เราทำรถมือสองก็อยากทำให้รถมันพร้อมใช้งานนะครับเรื่องกระจกก็จะเป็นปรับพับไฟฟ้าครับผมตัวนี้นะแล้วก็จะมีความเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้ใสๆเลยอ่ะแล้วก็กระจกตัวนี้เป็นของแท้นะครับของแท้มันจะเป็น เอ จี ซี นะครับเห็นไหมนี่ของ Mitsubishi ของแต่งต่างๆก็ยังมีอยู่นะครับตรงรุ่น Pajero Sport นะครับรวมถึงแหลกด้านบนหลังคานะครับก็สามารถใส่พวกเต็นท์หรืออะไรพวกนี้นะครับถ้ามันแบบว่าของเยอะเกินไปอะไรเงี้ยก็ไปใส่ได้ซึ่งตัวนี้มันจะมีเรื่องของบันไดมาให้ด้วยเห็นไหม นี่ครับบันไดแล้วแข็งแรงมากเลยนะแต่ผมไม่กล้าเหยียบเนาะเพราะว่ามันจะเลอะเลอะเมื่อกี้ลองเหยียบดูแล้วนะครับ โอเคเปิดเข้ามาด้านในนิดนึงนะครับให้ดูเรื่องของประตูตัวนี้น่าจะทำสีมานะครับเรื่องของประตูนะแล้วก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับพวกเม็ดสปอตความเดิมต่างๆนะครับเราจะแพนให้ใกล้ที่สุดนะครับถ้าใกล้กว่านี้ก็อาจจะต้องเป็นกล้องส่องพระนะแต่ว่ากล้องตัวนี้มันใกล้แล้วมันเบลอนะครับแล้วก็ภายในเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งผมเปิดไว้อย่างนี้เลยนะให้ท่านผู้ชมดูหลายๆอย่างนะครับอ่ะลองดูสีตัวนี้อ่ะตัวนี้ก็ทำมานะครับทำสีมา อ่ะแต่ว่าโครงสร้างเดิมนะครับตัวนี้มีผลของ inspection นะครับตัวนี้ได้โครงสร้างสภาพดีนะครับของบริษัทที่เขาการันตีนะครับด้านในก็จะคาสปาเกือบหมดนะครับ อ่ะโอเคกระจกด้านหลังตัวนี้ติดฟิล์มให้ใหม่หมดแล้วนะครับรอบคันเลยนะก็จะดูความสวยงามนะครับหลังสุดนะครับเป็นแฮชแบ็กนะครับไฟสองก้อนมีก้อนนี้แล้วก็ ก้อนตรงนี้นะครับลองดูนะมันจะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับนี่เห็นไหมก็จะเก็บทุกรายละเอียดเลยนะครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนนะครับใช้รถมือสองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเก็บงานนิดนึงนะครับส่วนเบาะเนี่ยยังไม่ได้เก็บ นะครับเบาะเป็นเบาะเดิมๆนะครับแต่ว่ามีการฟื้นฟูมานะครับใช้น้ำยาฟื้นฟูแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็สามารถที่จะพับเบาะอย่างนี้ได้เลยนะครับอ่ะ ผมพับให้ดูเลยปึ๊บ อ่ะเห็นไหมครับ ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับหรือว่าเราเอ่อเราอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยเราก็ดึงขึ้นมาได้ปึ๊บนี่เห็นไหมครับด้านหลังค่อนข้างสะอาดนะครับตรงนี้มันก็จะมีที่เก็บของ นี่ครับ ที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะก็ไม่ได้เยอะนะครับเก็บพวกประแจอะไรอย่างเงี้ยนะครับอุปกรณ์ต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงกลางกันนิดนึง มา ดูตรงกลางกันหน่อยตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีงบหน่อยนะครับก็สามารถติดพวกเอ่อจอเนาะดีไหม เออน่าจะดีนะครับแต่ว่ามันมีตัวนี้อะสินะไม่แน่ใจว่าติดได้หรือเปล่านะครับ อ่าแล้วก็แอร์เนี่ย มันถึงนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทนะมันก็เลยไม่เย็นโอเคเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูด้วยเบาะตัวนี้จะสภาพอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับเพราะว่ารถปี สองพันสิบสอง นะครับ สตาร์ทเรียบร้อยครับเครื่องนิ่มมากเลยถึงเป็นเครื่อง สองจุดห้า ก็คือแบบเป็นเครื่องที่แบบผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างนิ่มเลย นะเวลาสตาร์ทเวลาอะไรนะครับก็คือทีเดียวเลย อ่ะมาดูพวงมาลัยครับพวงมาลัยจะมี detail หน่อยเห็นไหมเออนะครับ ดูสิ สวยเลยอะแล้วก็พวก paddle shift นะครับตัวนี้นะครับบวกลบจะค่อนข้างใหญ่นะครับความใหญ่ทำให้เราใส่เกียร์ใส่อะไรได้สบายขึ้นนะกระจกออโต้หนึ่งบานนะครับสภาพยังสวยอยู่นะ แล้วก็ด้านข้างนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีปรับกระจกแบบไฟฟ้าได้ด้วยเห็นไหมครับแล้วก็แอร์จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะครับตรงกลางเอ่อโทษทีครับตรงหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบธรรมดาไม่หวือหวามากนะครับก็จะเป็นแสงประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนิดนึงปึ้งนี่ครับ อ่ะแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะครับโชว์ตามปกติเลยแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น นะครับแล้วก็วัสดุวัสดุต่างๆนะครับโชว์ค่อนข้างดี อ่ะรอยถลอกรอยคราบกาวอะไรพวกนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับลองดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะแล้วก็มาที่หน้าจอ หน้าจอนะครับมันจะมี safety ของมันนะครับก็คือเวลาเรากดเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกดค้างสองวินะครับเพื่อเข้าสู่ระบบแล้วมันก็จะถามนะครับเราก็กดเยสไป นะมันก็จะมี ดี วี ดี ที วี Navigator แล้วก็จอดำนะครับแล้วก็นาฬิกา Setting นะครับประมาณนี้แล้วก็ปิดจอเนาะเพราะว่าตัวนี้มันตอบโจทย์เรื่องของการแบบขับขี่อะไรเงี้ยนะครับเวลาเราขับขี่ปุ๊บจอตอนกลางคืนอย่างเงี้ยแสงมันเข้าตานะครับมันก็ทำให้ขับขี่ลำบากมากขึ้นมันก็เลยเป็นการ safety แบบนี้เออปาเจโร่ทำดีมากเนาะโอเคเรื่องของระบบแอร์ต่างๆจะเป็นประมาณนี้นะครับก็หมุนได้ปกติเลยนี่ครับแล้วสภาพสวยไม่มีลอกไม่มีอะไรเลย นะแล้วก็พวกพัดลมแอร์นะครับปกติเลยแล้วก็น้ำยาแอร์นะประมาณนี้เลยนะครับเครื่องเล่นก็เหมือนกันนะครับเครื่องเล่นจะเป็น manual นะครับ manual ก็ข้อดีก็คือง่ายเร็วสะดวกสบาย ในส่วนของเพลงอ่ะ อ่าเพลงผมเปิดแค่นี้นะครับเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับคือเพลงมันก็ยังมีความแบบ โอเคอยู่นะแล้วก็ตัวนี้มันจะเปิดได้นะครับมันก็จะมีเสียบต่างๆได้นะครับเห็นไหม ใส่แผ่นได้อะไรพวกนี้อ่ะโอเคผมปิดก่อน เกียร์ออโต้ครับ นี่ครับ ใส่ได้สบาย นะแล้วก็ manual ก็ปัดไป นะแล้วใส่เล่นได้นะครับ ถ้าปรับมา manual เนี่ย paddle shift มันใช้งานได้นะ เนี่ย paddle shift กดได้เลย นะก็ จะเหมาะสำหรับการขับขี่ นะครับเวลาขึ้นเขาเร่งแซงอะไรเงี้ยนะครับรวมถึงเบาะเนี่ยก็จะเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะ นี่ครับ เบาะปรับไฟฟ้าด้วย คือทุกอย่างนะครับมันอำนวยความสะดวกหมดแล้วนะครับเราจะปรับขึ้นปรับลงปรับ เอ่อเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับก็โอเคหมดเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงกันนิดนึง มาครับ อยากให้ดูแบบทุกจุดนะเสียเวลาดูหน่อยนะครับเพื่อนๆนะเวลาซื้อรถคันหนึ่งก็ดูนิดนึง นะดูนิดนึงอ่านี่ครับ อ่าเก็บสีมานะครับ อยากให้ดูเลย นี่ครับ ทุกอย่างนะครับเห็นไหม แล้วก็ดูชิ้นส่วนต่างๆ อ่าดูชิ้นส่วนต่างๆนะครับ โอเคเรื่องเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็น Common Rail ดี ไอ ดี มีการทำความสะอาดมาหมดแล้วนะครับแล้วก็แบตยังใช้งานได้ปกติ เนาะก็สภาพโดยรวมประมาณนี้นะครับส่วนด้านหน้านะตัวนี้ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับหากพบเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของโครงสร้างผมกล้ารับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เรื่องของตัวไมล์นะครับรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากพบเจอซื้อคืนหมดพูดถึงราคากันบ้างนะครับหากเพื่อนๆมีเงินเดือนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยผมแนะนำนะครับก็คือมันผ่อนสบายแล้วก็ออกง่าย นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะถ้าต่ำกว่านี้ก็ลองทักมาคุยกันดูนะครับราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เอาแค่นี้พอ พี พี วี ครับรถเจ็ดที่นั่งนะครับทุกอย่างทำกันหมดแล้วนะครับเก็บความสะอาดเก็บรายละเอียดนะครับก็ทำกันหมดแล้วนะครับราคาเอาแค่นี้ละแล้วก็ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีแล้วก็บวกกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองอากาศกรองแอร์นะครับเดี๋ยวก็จัดจัดให้หมดใหม่หมดนะครับเพื่อออกไปจะได้ fresh fresh หน่อย นะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์นะครับอย่าลืมทัก inbox ได้เลยนะครับหรือว่าโทรก็ได้นะครับถ้าสนใจโทรมาเลยทักมาเลยนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับก็ฝากร้านไว้หน่อยนะครับอยู่ลำลูกกาติดเส้นนี้ใหม่จังหวัดปทุมธานีเรียนเชิญครับ